สวดมนต์ไหว้พระวันแม่ครับ
ผู้ใดเขาไม่ได้ไงดีสุด สวัสดีค่ะ มือนั้นก็ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ ที่ใส่ฐาน ก็คือสายสั้น
ไปร้านนี้มันดี เต็มอันดับ
ไม่นอกไม่นอกแต่ ห้าสิบปี ไปที่ไหน
ไปสั่งของ
ไปสั่งของ
สั่งของสั่ง สั่งกิน เอามาให้แดนเซอร์ไม่ยัง
ไปน้ำเขาซื่อ
จ้า
ติดรถไป
เออ
ไปเที่ยว
ไหว้พระเด้อกราบ กราบ กราบ อิมินา สักกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามาอิมินา สักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินา สักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาติทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ เอสหังพันเต
เอสหัง ภันเต
สุจิระ
สุจิระ
ปารินิ
ปารินิ
พุตตัมปี
พุตตัมปี
ตังภควันตัง
ตังภะคะวันตัง
สรณังคัจฉามิ
สารนังคัจฉามิ
ธัมมันจะ
ธัมมัญจะ
ภิกขุสังฆัญจะ
ภิกขุสังฆัญจะ
อุบาสกัง
อุบาสกัง
อุบาสิกัง
อุบาสิกัง
มังสังโฆ
มังสังโฆ
กาเรตุ
กาเรตุ
อาชัตตะเค
อาชตะเค
ปานุเปตัง
ปานุเปตัง
สรณังกตัง
สารนังกตัง
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถึง
ขอถึง
ซึ่งคุณพระผู้มีพระภาคเจ้า
ซึ่งคุณพระผู้มีพระภาคเจ้า
แม้ปรินิพพานนานดีแล้ว
แม้ปรินิพพานนานดีแล้ว
กับทั้งพระธรรม
ตราบทั้งพระธรรม
และพระอริยสงฆ์
และพระอริยสงฆ์
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
ที่ระลึก
ที่ระลึก
ที่นับถือ
ที่นับถือ
จะไม่ถือสิ่งอื่น
จะไม่ถือสิ่งอื่น
ขอให้ท่านผู้เจริญ
ขอให้ท่านผู้เจริญ
จงทรงจำไว้ว่า
จงทรงจำไว้ว่า
ข้าพเจ้าทั้งหลายนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลายนี้
ขอมอบกายถวายชีวิต
ขอมอบกายถวายชีวิต
ฝากฝังไว้
ฝากฝังไว้
ในคุณพระพุทธศาสนา
ในคุณพระพุทธศาสนา
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
มีวันนี้เป็นต้น
มีวันนี้เป็นต้น
ตราบจนชั่วชีวิต
ตราบจนชั่วชีวิต
ของข้าพเจ้าทั้งหลายนี้แล
ของข้าพเจ้าทั้งหลายนี้แล
รัตนตเยปมาเทนะ
รัตนตเยปมาเทนะ
ทวารตเยนกตัง
ทวารตเยนกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปราทัง
อปราทัง
ขมตุโนพันเต
ขมตุโน ภันเต
สังเคปมาเทนะ
สังเคปมาเทนะ
ทวารตเยนกตัง
ทวารตเยนกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปราทัง
อปราทัง
ขมตุโนพันเต
ขมตุโน ภันเต
อาจาริเยปมาเทนะ
อาจาริเยปมาเทนะ
ทวารตเยนกตัง
ทวารตเยนกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปราทัง
อปราทัง
ขมตุโนพันเต
ขมตุโน ภันเต
มาตาปิตเรปมาเทนะ
มาตาปิตเรปมาเทนะ
ทวารตเยนกตัง
ทวารตเยนกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปราทัง
อปราทัง
ขมตุโนพันเต
ขมตุโน ภันเต
กรรมชั่วในที่เป็นบาปอกุศล
กรรมชั่วในที่เป็นบาปอกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ได้ล่วงเกิน
ได้ล่วงเกิน
ในคุณพระพุทธเจ้า
ในคุณพุทธเจ้าพระธรรม
พระธรรม พระสงฆ์
พระสงฆ์
ในคุณบิดามารดา
ในคุณบิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
สามีภรรยา
สามีภรรยา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่สถิตในสถานที่แห่งนี้
ที่สถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
พระแม่นางธรณี
พระแม่นางธรณี
พระแม่คงคามหานาที
พระแม่คงคามหานาที
เจ้าบ้านผ่านเมือง
เจ้าบ้านผ่านเมือง
เจ้าภูเจ้าผา
เจ้าภูเจ้าผา
เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึง
เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าห้วยเจ้าหนอง เจ้าคลองเจ้าบึง
ภูมิเทวดา
ภูมิเทวดา
รุกขเทวดา
รุกขเทวดา
อากาศเทวดา
อากาศเทวดา
เทวดาฟ้าดิน
เทวดาฟ้าดิน
อินพรหมยมยักษ์
อินพรหมยมยักษ์
พญานาคคนทันพญายมราชท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
พญานาคคนธรรพ์ พญายมราช ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
นายนิริยบาล
นายนิยบาล
พลังเหนือโลกเหนือจักรวาลหากข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน
พลังเหนือโลก เหนือจักรวาล หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน
ด้วยกายวาจาใจ
ด้วยกายวาจา
ทั้งต่อหน้าและลับหลัง จำได้ก็ดี จำไม่ได้ก็ดี ทั้งที่มีเจตนา หรือหาเจตนาไม่ได้ ขอให้ท่านผู้มีพระคุณ ที่เคารพนับถือ ดังกล่าวนามมาแล้วนั้น จงรุกขทาย หายกระโทษ โปรดอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อไม่ให้เป็นบาป เป็นเวร เป็นกรรมต่อไปอีก ขอให้ความทุกโศกโรคภัย ของเสนียดจันไร อันตรายใดๆ อย่าได้มาพ้องพาน ขอแต่ความสุขความเจริญ ความมีโชคมีชัย จงเกิดจงมี แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตลอดกาลนานเทอญ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
มื้อนี้เป็น อ่า มื้อวันแม่เนาะ